เมื่อวานนี้คือต้องบอกว่าเท่มากเออโคตรเท่โคตรอันตรายน้องป๊ายปายโอริโอค่ะทุกคนเออเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะน้องได้มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะคะของพี่น้ำหวานกับพี่นาวินต้าในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะทุกคน แล้วคุณดูซีนเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการแบบฮอลลีวูดบอลลีวูดต้องยอม <laughs> นี่เลยค่ะน้องปายของเราเหาะเหินเดินอากาศมาเลยแม่ ดูน้อง เออ ทักทายแฟนๆ ค่ะทุกคนค่ะ จากตึกสูงประมาณ ห้าสิบ ชั้น <laughs> เวอร์ไปเวอร์ไปนะคะ นี่เป็นยังไงแม่ดูการทรงตัวของน้อง
เรียกว่าเตรียมความพร้อมมาดีมาก
เอ อ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ก็เรียกเสียงกรี๊ดเนี่ยจากแฟนๆ ได้แบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนหุยแม่มันตื่นเต้นนะแล้วดูหน้าน้อง เกงกีเดสนิดนึง เกงกีเดสนิดนึง แต่ว่าเขาก็สามารถทำได้ เออ เหาะเหินเดินอากาศได้แบบดั่ง ปรมาธิปรมาธิปรมาจารย์ เออ แล้วดู ท่านจอมยุทธนี่ โหไม่ธรรมดานะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย งานนี้เนี่ยน้องก็ได้โชว์ skill แบบอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ รวมไปถึงการเต้นด้วย เออ เห็นกันใช่ไหม แม่ได้เห็นน้อง dance ไหมร่วมกับพี่ ๆ แดนเซอร์นะคะแล้วก็งานนี้มีแม่เบนค่ะ
อ่า
เออ เอาดอกไม้ขึ้นไปให้ลูกสาว นี่น่ารักมาก ๆ เลย รวมไปถึงอีกหนึ่งช่อสำคัญจากคนพิเศษอีกหนึ่งคน นั่นก็คือช่อจากน้องนุ๊กธนดลนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาแต่ว่าก็ส่งดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องปายเนี่ยออกมาพูดกันสักหน่อยเนาะรวมไปถึงพูดถึงงานลิเกร้องนักร้องรำที่ผ่านมากันด้วยค่ะ เพราะว่าน้องปายกับน้องนุ๊กเนี่ยได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตกับแก๊งนี่เลยคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ทั้งหมดกันเลยจ้า
ตื่นเต้นมาก แล้วก็บอกเลยว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่เราได้มาเปิดโลกใหม่แห่งที่นี่ครับผม ที่สุดก็คือตอนที่เราโหนมาถึงถึงจุดสุดท้ายแล้ว ที่เราจะต้องโหนลงไปทำยังไงก็ได้ให้เรายืนได้ตรงที่สุด มีวิววิวแต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม ดีใจแล้วก็ประทับใจไปในตัวว่าว่าการที่เราได้เห็นแฟนคลับ ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ก้าวแรกของพวกเราจนถึงก้าวปัจจุบันทุกคนยังคงอยู่เหมือนเดิม มันรู้สึกตื้นตันใจมากๆครับที่ที่ยังมีเขาอยู่ตรงนี้ ไปเล่น zipline มาที่ลาวมา ก็คือตั้งแต่เรากล้าโหนสลิง หรือว่ากล้าที่จะเล่น zipline ที่ลาวเราก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้วอ่าเพราะมันสูงมากขอบคุณคุณนุ๊กธนดลด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นก้าวเดินทางไหนๆหรือว่าจะเป็น ambassador อีก หลาย ๆ ตัวนะครับที่ที่ปายเป็นมาคุณนุ๊กธนดลยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ที่ให้กำลังใจเราเสมอ แล้วก็ยินดีทุกๆกับการเดินทาง อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกันป้าจะบอกบอกนุ๊กอยู่เสมอว่า ถ้าเวลาที่เขาเดินไปไกลๆมากๆอ่ะถ้าหันหลังกลับมาจะเจอเราอยู่นะ ไม่ต้องคิดว่าไม่ต้องคิดว่าเดินคนเดียวหรือเดินแบบไม่มีเพื่อนเราก็คุยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเป็นโอกาสที่เราได้รับ เราก็ต้องเต็มที่กับในสิ่งที่ตัวเองได้รับ ไปเป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มาก แล้วก็เราสัมผัสได้เลยว่าคุณนุ๊กธนดลตื่นเต้นมากๆ เราก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไป มันเป็นเป็นสิ่งเล็กๆที่เราอยากจะมอบให้ว่าถึงจะไม่มีสิ่งของมากมายที่จะให้ แต่เราจะเป็นไปเป็นกำลังใจให้กับทุกก้าวเดินของเขาครับ ใช่เป็นการเป็นการโปรโมทการขายเสื้อใช่เป็นเป็นของเพจเจอช็อปสไตล์อีกหนึ่งผลงานของที่นุ๊กธนดลและปายปายร่วมกัน จะมีโปรเจกต์คู่กันเรื่อยๆครับก็แบบว่า มันเป็นสิ่งที่เราเดินทางมาด้วยกัน เราก็เลยจะไม่ลืมจุดนี้ว่าเราเติบโตมาด้วยกันครับพี่ๆหลายคนอาจจะเห็นว่าแต่งชุดลิเกมาแล้วอีกเป็นแบบเป็นแบบหนึ่งเลยแต่แต่ต้องขอบคุณพี่พี่สอนรามคือน่ารักมากแล้วก็ให้ให้การตอบรับแล้วก็สอนเราเป็นอย่างดีว่าอย่างนี้ได้นะ ลองเล่นอย่างนี้ดูลองรำแบบนี้แบบนี้สนุกมากแล้วก็ชอบด้วย มันมีความกังวลอยู่แล้วว่า เราไม่เคยไม่เคยที่จะใส่ชุด แล้วก็ไปเล่นกับลิเกโดยตรง อาจจะมีใส่ชุดใส่ชุดเล่นๆกันบ้างอ่าแต่ไม่เคยเป็นแบบกิจลักษณะ ก็เลยแบบตื่นเต้นมาก แต่ก็ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พี่ๆทุกคนในวงน่ารักมากครับ คือถามพี่นะว่า พี่แล้วเราจะเล่นอะไรบนเวที อาจจะมีเล่นลิเกนิดหน่อย อาจจะนับหนึ่งสองสามเฉยๆ ก็มีมาลัยของพี่พี่ของพี่สอนรามด้วย แล้วก็ของนุ๊กปายด้วย มีพี่ๆทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีกับการที่เราร่วมโปรเจกต์ใหญ่ครั้งแรก ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณมาลัยทุกๆชิ้น แล้วก็ขอบคุณที่ อ่าไม่ว่าจะใน live live stream ด้วย ปกติก็ถึงอยู่แล้ว พอไปในรอบลิเกก็ถึงมากกว่านี้อีกเออน่ารักมากขอบคุณ เริ่มจะชอบการการที่เราได้ร่วมเล่นกับพี่ๆลิเก มันดูมันดูเปิดกว้างมากๆครับใช่ มันดูไปเรื่อยๆได้ดี <laughs> พี่เบลก็มีชวนอ่าพี่เบลก็ว่าว่างๆก็ไปไปเล่นด้วยกันได้ใช่ครับ เราติดตามใช่ครับ
อ่ะว่างๆก็ไปแจมกันอีกเนาะสนุกมากนะคะทุกคนค่ะนี่ขนาดแบบน้องน้องส่งคลิปมาให้คลิปที่งานมาลงเนาะลงเป็นคลิปสั้นๆรู้สึกอุ้ยอยากไปอ่ะสนุกอ่ะงานดีโอ้นะคะดึกแค่ไหนก็อยู่ทีมงานของเราก็อยู่นะคะเราก็ลงคลิปกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันเพราะว่าอุ้ยทุกคนสนุกมากจริงๆขำตลอดเลยอ่ะขนาดแบบลงเป็นคลิปสั้นๆนะแม่เออก็เดี๋ยวรอดูโปรเจกต์ต่อๆไปกันได้เลยเนาะอ่ะมาพูดถึงงานเมื่อวานกันบ้างน้องก็บอกว่ามีวิววิวนะแม่
ครับ
<laughs> นิดนึงแต่ว่านี่ไงน้องก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ที่สำคัญน้องเห็นแฟนคลับเนี่ยโอ้โหพี่ๆก็คือส่งเสียงกรี๊ดส่งเสียงเชียร์กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชคนเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะในงานนี้เนาะก็มีกำลังใจดีๆจากทั้งแฟนคลับรวมไปถึงคุณแม่ใช่ไหมแล้วก็มีกำลังใจจากน้องนุกด้วยเช่นเดียวกันค่ะทุกคนคู่นี้เขาก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดถ้าสมมติว่างานไหนที่ว่างเออเขาก็จะไปแบบตามไปให้กำลังใจกันแต่ถ้างานไหนอุ๊ยมันไม่มีคิวจริงๆอ่ะแม่น้องก็จะมีการส่งดอกไม้อะไรใดๆไปแต่อย่างงานเออคอนเสิร์ตคราวที่แล้วใช่ไหมของ อาร์ เอส ใช่ไหมคะของพี่พี่ปานกับพี่เต๋าเนาะใช่ไหมเอออันนั้นอ่ะน้องปายก็คือไปเองเลยหอบตัวแล้วก็หอบใจหอบดอกไม้ไปให้เพราะว่าเขารู้ว่างานนั้นน่ะโอ้โหน้องนุกเนี่ยคือแบบมันเป็นงานใหญ่เขาต้องตื่นเต้นมากแต่เขาก็เชื่อว่าทำได้นี่แล้วก็ทำได้จริงๆนะคะทุกคนค่ะรวมไปถึงงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันน้องนุกมาไม่ได้ก็ยังมีดอกไม้ส่งมาให้ด้วย
แชร์เขาแชร์ใน Facebook ด้วยนะ งานของป๊ายปายที่ถ่ายทอดสด
อ่าเนี่ยแหละ น้องนุกก็คือคอย support กันและกันตลอดจริงๆก็แบบอย่างที่น้องปายเคยพูดเสมอค่ะทุกคนค่ะบอกว่าไม่ว่าจะก้าวไปข้างหน้าแบบขนาดไหนจะเดินไปไกลขนาดไหนแต่ถ้าหันหลังกลับไปเนี่ยก็จะเจอเขาเสมอ น่ารักอ่ะ เอาจริงๆคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่พวกเราก็รักกันมากๆจริงๆนะแล้วคอยสนับสนุนแล้วคอย support มากๆเลยนะคะแล้วก็ผลบุญที่พวกเราได้ทำกันเขียนข่าวน้องทุกวี่ทุกวันทำให้ทีมงานของเราค่ะได้รับได้รับอะไรมาแม่
แต่นะแทนแทน ได้รับของขวัญใช่ไหม ได้รับ
อ่ะได้รับของดี
อ่า
มาจากในงานนี้เอ้
โอ
อนั่นก็คือพี่ก้อยพี่ก้อยก็เป็นนักข่าวของเราค่ะก็ไปทำข่าวงานนี้ด้วยนะก็เรียกว่าเป็นผู้โชคดีเออ
นุกไปกินให้พี่ก้อยด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณนะคะแฟนๆด้วยเนาะที่พอประกาศมาว่าสุนิสาดาราเดลี่แล้วก็ช่วยกันกรี๊ดเออขอบคุณมากๆเสียงเชียร์ทุกอย่างเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจริงๆพวกเราคือจะตั้งใจนะคะทำการทำงานเขียนได้ข่าวนุกปายเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขียนข่าวทุกคนแหละรักทุกๆคนอยาก support ทุกๆคนจริงๆนะก็อย่างที่บอกไปคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักกับเราสม่ำเสมอจริงๆนะคะก็ขอให้น่ารักกับเราแบบนี้ตลอดไปเลยเนาะแล้วก็ขอให้น้องๆทั้งคู่เนี่ยไปไหนทำอะไรหรือจะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จรุล่วงไปได้ด้วยดีเออนะเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วเดี๋ยวน้องก็จะมีโปรเจกต์งานคู่กันอีกเยอะแยะมากมายแหละแม่นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยเนาะที่สำคัญทุกๆก้าวของน้องอ่ะคือมันเห็นพัฒนาการไปหมดเลยได้เห็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ก็เป็นปีทองของน้องๆเนาะแล้วก็งวดนี้เดี๋ยวจะรอดูเสี่ยนุก
ครับ อืม
<laughs> งวดนี้จะเป็นเสี่ยอีกไหม ใช่ไหมจะหมานอีกไหมนะคะ เอาเงินคืนจากกองสลากได้ไหมเออ เดี๋ยวพวกพี่ๆจะช่วยด้วย เพราะว่าพี่ก็รู้สึกว่าเอองวดนี้พี่ก็ พี่ก็ดูมีออร่าความเป็นเศรษฐีนีอยู่เหมือนกันเนี่ย ลอตเตอรี่ก็แค่สามใบเออ แต่ก็มั่นใจว่าถูกแน่นอนนี่ เดี๋ยวถูกปุ๊บจะไปซื้อเสื้อรักนะเต้าหวาน <laughs> เอามาใส่คู่กับพี่ต้นเออ ถ้าเขาเปิดขายปุ๊บเดี๋ยวพี่จะไปซื้ออะไรนะ
อืม
เดี๋ยวจะจ้าง On the Last นะคะ กับ The List Band เนี่ย มาเล่นในงาน ดาราเดลี่ Award <laughs> เอาเป็นขอความอนุเคราะห์น้องๆแล้วกัน เออ เป็นแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะยังไงก็ฝากผลงานต่างๆของน้องๆกันด้วยนะคะ
Okay.
ก็เชื่อว่าอย่างที่บอกไปทุกๆก้าวเดินของน้องทั้งคู่ก็จะมีกันและกันเสมอครับผม
Okay.